มาข้อที่สาม ข้อที่สามถามไว้ว่าดาวอังคารมีระยะไกลและใกล้ เท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด และ หนึ่งจุดสามแปด ตามลำดับเป็น เอ ยู นะ จงหาคาบดาราคติ ข้อนี้มองย้อน เราจะเริ่มทำตั้งแต่รูปวงรีเลยนะ รูปวงรีจากสูตรก็คือ สอง เอ เท่ากับ ไกล บวกด้วยใกล้ นะ ไกลคือ หนึ่งจุดหกเจ็ด บวกด้วยใกล้คือ หนึ่งจุดสามแปด เท่ากับ สอง เอ คิดออกมา A เนี่ย จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้าสองห้า คิดเลขเอาเองนะ คูณเลขหาเลขเอาเอง นี่คือระดับ อันนี้คือลบลัดไปเลย แล้วเราจะหา P เนี่ย หาคาบดาราคติเนี่ย ได้ยังไง ก็คือ ใช้สูตร P กำลังสองเท่ากับ A กำลังสามตามกฎของเคปเลอร์ อันเนี้ยยกกำลังสามจะได้ หนึ่งจุดห้าสองห้า ตามนี้ ก็คือ P กำลังสอง P เดียวก็คือรากที่สองของ หนึ่งจุดห้าสองห้า คำตอบเรามาจะเป็น หนึ่งจุดแปดแปด ปี ทำเป็นวันก็ได้นะ คำตอบมาเป็นวันก็คือ หกร้อยแปดสิบหกจุดสอง วัน เลื่อนขึ้นเป็น หกร้อยแปดสิบเจ็ด ไป ตามนี้